ถ้าใครอยากจะเล่นเวฟนะครับผมนะ คันนี้บอกเลยว่าเหมือนเวฟมากๆนะครับ เราเรียกว่าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าเลยก็ได้นะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม herex simulator indonesia นะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากเล่นเจ้ารถเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมนะ เกมนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีนะครับผมนะก็คือจะเป็นรถคันนี้เลยนะครับผมใช้ชื่อว่า Supra เค พี เอช หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะ ซึ่งบ้านเรานะมันก็คือจะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านั่นแหละครับผมนะใครอยากเล่นเวฟร้อยยี่สิบห้าบอกเลยคันนี้สามารถเล่นได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่นรถคันนี้กันเลยดีกว่านะ บอกแล้วนะครับผมโคตรสวยนะ ดูเครื่องดีแบบเหมือนแบบฝาเครื่อง Exciter เลยอ่ะทุกคนเหมือนเครื่องสี่วาล์วฝา Exciter อ่ะนะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่านะผม ทุกคนผมให้ดูงบผมดิโคตรเยอะเลยนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่ะแต่งสีนี้แต่งไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะ ต่อมาเป็นการแต่งสติ๊กเกอร์นะครับ ก็สามารถแต่งได้แบบนี้นะ เราเลือกได้เลยนะ ได้ไหมมันต้องอัพอันนี้เหรอ อัพอันนี้ก่อนหนึ่งอันใช่ไหม อันนี้ได้ไหมอ๋อ น่าจะไม่ได้นะทุกคนนะ น่าจะได้แค่ลายนี้ลายเดียวนะ เพราะว่าผมพยายามกดแล้วมันกดไม่ติดนะ มันกดไม่ติดนะครับผมนะ ก็เอาเป็นลายนี้เลยแล้วกันนะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของล้อนะครับ ล้อเราก็ต้องเป็นล้ออ่าซี่ลวดอยู่แล้ว แต่ผมแบบกำลังจะเลื่อนดูนะว่ามันมีซี่ลวดแบบอื่นหรือเปล่านะ มีซี่ลวดแบบอื่นหรือเปล่านะ งั้นเอาเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีกันหน่อยนะครับ เอาเป็นล้อน้ำเงินได้ไหมโอ้โหทุกคนแล้วคือแบบคลิกโคตรยากนะครับผมนะเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนล้อเป็นล้อสีน้ำเงินได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปแต่งเรื่องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เราไปแต่งเรื่องเครื่องกันเลยดีกว่านะ ก็กดใส่ให้หมดเลยนะทุกคน กดใส่ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอยหัวเทียนนะครับ หัวเทียนกดใส่เข้าไป กล่องไฟกดใส่เข้าไป น้ำมันเครื่องกดใส่เข้าไปนะ มีอะไรอีกลูกเจ็ดสิบสี่กดใส่คาบูกดใส่นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นโช้คนะ ช่วงนี้จะเร็วนิดนึงนะครับ กลัวทุกคนเบื่อนะ เพราะว่าผมก็แต่งแบบคล้ายๆเดิมอะทุกคนนะ กลัวทุกคนเบื่อนะครับผมนะ ก็จะไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนวิ่งเลยดีกว่านะครับผม อย่างท่อนะครับผมก็จะใช้เป็นท่อตัวนี้เลยนะครับผมนะ บอกเลยว่าเท่มากนะครับ เท่มาก swing arm นี่ก็นะ อะไรก็เอาไปเลยนะครับ เอาอะไรก็เอาไปเลยนะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรถเวฟของเรานะนี่เป็นไงผมว่าก็เท่เอาเรื่องอยู่นะโคตรสวยเลยเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยดีกว่านะผมนะเป็นโหมด free ride เลยแล้วกันนะครับผมซึ่งนะมันจะวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ไป test กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไป test กันเลยดีกว่านะว่าจะอืดไหมจะอะไรไหมเนี่ยอ่ะก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับกับเวฟร้อยยี่สิบห้าเป็นไงหุ้ยสวยอยู่นะทุกคนสวยอยู่นะ เราสามารถโหลดนะโหลดตรงโหลดเตี้ยได้เลยนะครับผมตั้งขาตั้งคู่ดูเลยนะครับเป็นไงโคตรสุดอะนะครับโคตรสุดอะนี่อย่างหล่อนะครับผมอย่างหล่อครับผมอ่ะไปครับผมเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยดีกว่านะไปนี่ดูดิโอ้ทรงโคตรแว้นอะนะครับทรงโคตรแว้นอะอืมไปดิไปดิยกล้อไปหนึ่งทีนะครับ ยกขึ้นไหมขึ้นเนินด้วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งกันไปครับผม โปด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  โอ้ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะตอนนี้ก็ร้อยห้าร้อยหกแล้วนะทุกคนนะ เป็นไงถือว่าสุดถือว่าสุดเลยถือว่าสุดเลยนะครับร้อยเก้าสองร้อยนะผมว่าน่าจะได้เต็มแม็กสามร้อยหกสิบนั่นแหละครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะกับรถเวฟร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นรถอ๋อเป็นรถเข็นนะผมนึกว่ามีรถอะไรมาจอดนะครับเนี่ยสวยเท่นะครับแล้วแต่นะว่าเราจะแต่งแบบไหนนะครับเนี่ยเราก็ยกโดดนงโดดนอนได้แบบนี้เลยความเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ โอ้ยชนไหมชนไหมชนไหมยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ <laughs> อ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรถเวฟร้อยยี่สิบห้าติดบั๊กไปแล้วทุกคน <laughs> ดูดิติดบั๊กไปเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าใครอยากเล่นนะก็สามารถไปแต่งได้นะครับผมก็จะเป็นรถคันนี้รุ่นนี้เลยนะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าบ้านเราได้เลยนะคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ